สวัสดีครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับ ตามกันที่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เจอแอสตันวิลล่านะครับ2ทุ่มนะครับเวสต์แฮมเจอเบรนท์ฟอร์ด2ทุ่มเช่นกันคริสตัลพาเลซเจอเลสเตอร์นะครับ2ทุ่ม ลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ4ทุ่ม30 นาที ลาลิก้าสเปน เอเช่เจอเซลตาบีโก้ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับถ่ายทอดสดบีอินสปอร์ต1เอสปันยอนเจอริวมาดริดนะครับช่วง3ทุ่ม BN Sport 1ถ่ายทอดสด เกตาเฟ่เจอริวโซเซดัด5ทุ่ม30 นาที ปียริวเจอริวเบติสนะครับ5ทุ่ม30 นาทีกานาดาเจอเซปิยาตี2 บีอินสปอร์ต1ถ่ายทอดสด ตามมากันที่บอลอิตาลีนะครับโบโลญญาเจอลาซิโอช่วง5โมง30 นาที เวโรนาเจอสเปเซีย2ทุ่มพอดีนะครับ2ทุ่ม ชามโดเรียเจออูดิเนเซ่ โรม่าเจอเอมโปลี5ทุ่ม ฟิออเรนติน่าเจอนาโปลี5ทุ่มเช่นเดียวกันเบอินสปอร์ต2ถ่ายทอดสด อตาลันตาเจอเอซีมิลานนะครับช่วงตี 1:45 บีอินสปอร์ต2ถ่ายทอดสด ตามมากันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไมเจอ เฮเจเบอร์ลิน2ทุ่ม30 นาที บาเยิร์นเจอไอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ4ทุ่ม30 นาที บิเลเฟลเจอ เลเวอร์คูเซนนะครับช่วงเที่ยงคืน30 นาที มาดูลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ช่วงหัวค่ำก็แลนเจอปารีสแซงต์แชร์กแมง6โมงเย็นนะครับ โมนาโกเจอบอกโด2ทุ่ม น้องเจอทรัวลอริยองเจอแกลมงฟุตอองแช่เจอเมตนะครับ ลิว เจอโอลิมปิกมักเซ4ทุ่ม เซงเอเตียนเจอโอลิมปิกลียงช่วงตี 2นะครับมาโปรแกรมฮอลแลนด์นะครับคัมบูเจออาเซกอักมาช่วงทุ่ม30 นาที อาแจ็คเจออูเทรค ทุ่ม30 นาทีเช่นเดียวกัน อาเน่นเจอเฟเยนูร์ด3ทุ่ม45 PSV ไอเวเพน เจอสปาร์ตารอสเตอร์ดัมช่วงตี 1นะครับ ตามมาที่ สกอตติชพรีเมียร์นะครับ อาเบอร์ดีนเจอเซลติกนะครับช่วงหัวค่ำ6โมงเย็น เรนเจอร์เจออาร์เบเนียน3ทุ่ม โปรแกรมไฮลักซ์รีโวไทยลีกนะครับ นครราชสีมามาสด้าเจอสุพรรณบุรี 6 โมงเย็นททบ 5 ถ่ายทอดสด BG ปทุมเจอขอนแก่นยูไนเต็ด GMMM ถ่ายทอดสดนะครับช่วง 6 โมงเย็น ราชบุรี เจอทูแบงคอก PPTV ถ่ายทอดสดนะครับ มาโปรแกรมไทยลีก 2 นะครับ เกษตรศาสตร์เจอชัยนาทช่วง 5 โมงเย็น อยุธยาเจอนครปฐมช่วง 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งนะครับ ลาดกระบังเจอเมืองกาญยูไนเต็ด 6 โมงเย็น อุดรธานีเจอลำปางนะครับ ช่วงทุ่มหนึ่งครับ มาโปรแกรมเจลีกญี่ปุ่นนะครับ วอริดเจอซางันโทสุช่วง 11 โมงซานเฟรชฮิโรชิมาเจอยาโกย่าเกรมปัสนะครับ ช่วงบ่ายโมงตรง โออิตะเจอเซเลโซโอซาก้านะครับ ช่วงบ่าย 2โปรแกรมฟุตซอลโลกนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ชิงที่ 3 นะครับ ช่วงชิงที่ 3 นะครับ ช่วง 4 ทุ่มบราซิลเจอคาซัคสถาน แล้วก็ชิงอันดับ 1 นะครับ อาร์เจนตินาเจอโปรตุเกสช่วงเที่ยงคืนนะครับ PPTV ถ่ายทอดสด โปรแกรมค่ำคืนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ